ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้พาเพื่อนมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ Smart Card นะครับเป็น Smart Card เข้าหมู่บ้านนะครับไม้กระดกเข้าหมู่บ้านนี้ฮะ มันจะมีสี่มุมที่เป็นช่องรูๆเล็กๆนะฮะนี่ใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับแหย่เข้าไปแล้วก็งัดนิดนึงนะครับ นะฮะสังเกตเขี้ยวนะครับงัดให้มันหลุดจากจากเขี้ยวล็อกนะครับทั้งสี่ด้านนะครับนะฮะหลุดแล้วครับ แค่หลุดทั้งสี่ด้านแล้วก็ยกออกมาได้เลยครับ นี่ แผงวงจรด้านในจะเป็นประมาณนี้ครับจะมีใช้ถ่านสามโวลต์สองก้อนนะครับเป็นเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับเพื่อนหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ก็ดันออกมาเลยครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่กลับเข้าไปด้านเดิมหนึ่งฮะ วิธีดันก็ดันออกมาได้เลยนะครับเราใส่ก็ใส่แบตเข้าไปสวมกลับเข้าที่เดิมนะครับ นี่ฮะ วิธีปิดก็คือวางลงนี่ฮะมันจะมีช่องช่องรูช่องถ่านนะครับวางลงให้ตรงเบ้านะครับ เอาลงให้ถูกด้านแค่วางลงไปก็ แล้วก็วางช่อง รูให้ตรง นะครับแล้วก็กดกดพร้อมกันนะครับทั้งสี่มุม อันนี้ก็ลงแล้วครับ ง่ายมากเลยครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ